Yeah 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 เอ้ยถ้าคุณต้องการ10ล้อดีๆต้องเจนครสวรรค์นะรถสี่ล้อหกล้อก็มีดีเจนครสวรรค์นะการันตีความสวยเสร็จแล้วก็รวยกันทุกๆคันนะ number one ต้องร้องที่นี่ดีเจนครสวรรค์นะถ้าคุณต้องการ10ล้อดีๆต้องเจนครสวรรค์นะรถสี่ล้อหกล้อก็มีดีเจนครสวรรค์นะการันตีความสวยเสร็จแล้วก็รวยกันทุกๆคันนะ
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมส่งรถลูกค้า1คันนะครับผม ก็ซื้อลูกค้า ซื้อทั้งหมด4คันแล้วนะครับวันนี้ก็มารับรถอีกคันนะครับเป็นคันที่3นะครับแล้วก็คันที่4เตรียมจะ
รถสี่ล้อหกล้อก็มีดีเจนครสวรรค์นะการันตีความสวยเสร็จแล้วก็รวยกันทุกๆคันนะ
นี่นะฮะก็เดินทางแล้วนะครับผม
number one ต้องร้องที่นี่ดีเจนครสวรรค์นะ
ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้ใจนะ
รถสี่ล้อหกล้อก็มีดีเจนครสวรรค์นะการันตีความสวยเสร็จแล้วก็รวยกันทุกๆคันนะ
สวยงามมากนะครับคันนี้
number one ต้องร้องที่นี่ดีเจนครสวรรค์นะเอ้ยโดดเด่นบนถนน ทุกๆคนจ้องมองแม้จะร้อนหรือฝนงานไม่เป็นที่สองอยากให้คุณได้ลองเลยได้มองดู จะเกิดว่าชอบจริงให้ลองเข้ามาดู